สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกหนึ่งคลิปนะฮะกับงาน ฮอนด้า hrv นะครับ แอร์รั่ว แอร์ซึม แอร์ไม่เย็นนะครับ เบื้องต้นอันดับแรกเก็บงานล้างแผงนะครับนี่ ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์นะครับ ล้างแผงน้ำยาล้างสุดจัด นี่ขาวโบ๊ะ ก็ รถคันนี้เคยชนข้างหน้ามานะครับเปลี่ยนแผงมานะครับนี่ปาโก้นะครับ ปาโก้แล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ตู้รั่วนะครับตู้ แผง evaporator นะครับหรือแผงคอยเย็นในรถนะฮะในรถ ซึ่งรุ่นนี้ เวลารื้อก็ไม่ได้รื้อเยอะนะครับไม่ได้รื้อเยอะแต่ก็ จุกจิกจุกจิกนิดหน่อยนะครับ ติดติดขัดขัดนิดนิดหน่อยหน่อยๆ นะครับ ส่วนแผงแอร์ก็นี่ครับ ติวติดติดติดติวติดติว คือคืน นี่ครับ แผงคอยเย็นนะครับของฟอร์มูล่า ฟอร์มูล่าฟอร์มูล่านะครับ ฟอร์มูล่าแต่ของมาตรฐานนะเห็นไหม นี่เห็นป่ะ ครับเดี๋ยวผมจะ เอาของ นี่นะครับ ฟอร์มูล่านะแต่ของดีนะครับแพงหน่อย แพงวันนี้ก็ของแท้เลยครับนะ <laughs> นะครับผม ก็ของคุณภาพมาตรฐานนะครับ ก็ ภายในรถนะครับภายในรถ โอ้ลืมซื้อกรองแอร์อีกแล้วนี่ครับ กรองแอร์ไม่มีไม่เคยเป่า นี่นะครับเวลาเรารื้อ นี่นะครับ ก็ไม่ได้รื้อตู้ออกมานะชักด้านข้างนะครับแต่ก็ มันจะมีติดตรงไหนรู้ไหมนะครับ เวลามันจะติดนะฮะ ถอดยังไงก็ถอดไม่ออกนะครับ อย่างถ้าช่างเขาเคยทำแล้วก็ เป็นเรื่องปกติของเขานะแต่ถ้า ช่างบางคนที่ มองไม่เห็นยังไม่รู้นะครับก็ถ้าเป็น HRV นะครับก็จะไม่ต้องถอดอะไรมากครับประมาณนี้นะ แต่น็อตที่จะติดคือเวลา นี่เวลาประกบอยู่งี้ใช่ป่ะ ประกบอย่างงี้ปั๊บ สมมติว่าประกบอย่างงี้น็อตไขหมดแล้วเรียบร้อย ครับไขน็อตหมดแล้วเรียบร้อย ที่เรามองเห็น แต่มันยังดึงไม่ออกไงนะครับ ดึงไม่ออกก็คือนี่มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวอยู่ข้างในนะ ซึ่งมันชิดมากเลยเห็นไหม นี่นะครับชิดมากเลย นี่มันจะชิดกับแผงตัวนี้มากเลยนะครับตัวเดียว นะครับ นี่เดี๋ยวเวลาใส่ผมก็จะใส่คืนเหมือนเดิมครับแต่ต้องต่อเครื่องมือให้มันยาวๆหน่อยนะนี่ตัวนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ด้านในนี่ท่อลมแอร์เข้า นะครับ ถ้าตัวนี้ออกก็คือดึงออกเลยนะครับดึงออกแล้วก็ถอดวาล์วด้านนอกครับตัววาล์วฉีดน้ำยานะครับถอดออกก่อนแล้วก็ดึงแผงออก ดึงแผงออกมามันจะเฉียวนี่มาเลยนะเนี่ยมันจะเฉียวตรงนี้มาเลย เนี่ยระวังตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ผมก็จะมีการ ง้างไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเราดึงออกเนี่ยมันตวัดออกแต่เวลาเอาเข้าเนี่ยมันจะมาเบียดพวกนี้นะเนี่ย นะครับเวลาเอาเข้ามันจะมีการเสียดสีนะครับ ซึ่งก็มีวิธีทำไม่ให้มันโดนเพราะว่ามันติดนิดเดียวติดไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับอย่างอื่นล้างประกอบหมดแล้ว รอแผง อย่างเดียวนะครับบางทีของมันไม่มีของมันหมดนะแล้วก็ ตัวนี้ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เป่าไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ลูกค้าบอกตอนเย็นเสร็จไหมดูดิ สุดจัด <laughs> ลูกค้าบอกตอนเย็นเสร็จไหม เราก็บอกเสร็จครับ นะเราก็บอกเสร็จ เรียบร้อยครับนี่ยังไม่ได้ซื้อนะ ของเดิมๆ ฮอนด้า เลยนะเนี่ย นี่ครับ ของเดิมๆ ฮอนด้า สุดยอดอ่ะ นี่แล้วมันจะเยิ้มตรงนี้ด้วยนะนี่ เวลาน้ำมันมันซึมมันรั่วนะครับลมมันจะหวน ลมมันจะตีวนไปวนมาอยู่ภายในห้องของระบบลมนะน้ำมันมันก็จะปิวนะครับ ปิว คือที่มีกรองเนี่ยดีมากเลยนะมีกรองแอร์เนี่ยถ้าพอดีร่องพอดีช่องของเขานะครับ แผงนี่แทบจะไม่ค่อยสกปรกนะแต่รั่วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแผงเนาะ อันนี้แผงเดิมนะครับแผงเดิมนี่ เนี่ยที่เห็นเป็นช่วงเนี่ยดำๆเนี่ยนะครับเนี่ย คือน้ำมันที่ระเหยออกมานะครับ ไปตากแดด ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับไม่แห้งนะครับ เนี่ย ไม่แห้งนะนี่เป็นคราบน้ำมัน นะครับนี่แต่ด้านนี้ก็คือ แผงไม่ตันนะเห็นไหมแผงไม่ตันนะครับนี่มองเห็นข้างนอกเห็นไหม แผงไม่ตันนะครับประโยชน์ของกรองแอร์นะครับ กรองแอร์ไม่ตันแต่ดันรั่วนะครับ เนี่ย รูปเนี่ย ติดมือเลยนะครับ มันจะลื่นมันติดมือนะฮะไม่แห้งนะครับ รั่วนะครับ นี่ครับพวกนี้เนี่ยนะ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยแบบ เอาไปตากแดดยังไงก็ไม่แห้งนะครับ อยู่ไงอยู่งั้นนะครับตรงไหนที่มันเป็นน้ำมันเนี่ยแถวๆเนี่ยนะ เนี่ยทั้งแถบเลยนะ รั่วนะเนี่ย ไม่แห้งนะครับ ตากแดด ผมไม่ล้างนะครับ ไม่ล้างแล้วก็ไม่เทส เสียน้ำยานะครับ เสียน้ำมัน เสียน้ำยา นะครับ เพราะว่าถ้าแบบนี้รั่วแบบนี้ ตรวจเช็คลำบากนะครับ ต้องใช้น้ำยานะF11 ล้างข้างในก่อนนะครับ ล้างข้างในให้ไม่มีน้ำมันข้างในนะ ถ้ามันมีน้ำมันเนี่ย เวลาเราใช้แรงดันนะครับ แรงดัน นะใช้แรงดันลมหรือว่าไนโตรเจนเนี่ย อัดเข้าไปนะครับ มัน ไอที่มันรั่วมันจะไม่ออกให้เห็นเลยนะ เพราะว่าน้ำมันข้างในอ่ะมันจะมาอุดรูที่มันรั่วนะครับ ผมเคยลองนะครับ เสียเวลาด้วยนะ รถตั้งกี่ปีนะรุ่นนี้10 ปี 15นะครับ ปี 14 15 หรือเปล่า รุ่นแรกนะครับ hrv รุ่นแรก ก็ ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะ กับการใช้งานเปลี่ยนดีกว่านะครับ เปลี่ยนดีกว่านะครับ ไม่แพงนะแต่ถ้าของแท้แพงมากนะ <laughs> ของแท้ สุดยอดเลยนะของความแพงนะก็ มันก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวทำการประกอบนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเขาด้วยนะ ก็ รออีกสักพักหนึ่งนะครับ